ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ อีได้แล้ว เอฟ ซี อู้มีปลาบูหลายเนาะ เอาวะ
ฮอดบ่
เอาบอนี่นะ
ฮอดก่อนเด้จะได้เก็บ
เอาวะ
เก็บใจ
ป้าขี้ตมเลิกขนาดเลย ใครที่บ่มีหนามเนาะ โอ้ปลาขยงพี่ซี ปลาข้อปลาดุกมีว่ะ หลายคือตัวนั้นอยู่ว่ะ
ฮอดเนาะ พวกมันเบิ่งแต่กูกะโลงอ่ะ
ฮะ
กะโลงสีฟ้าเด้
เอาว่ะ โอ้แปลว่าลักจับก่อนแล้วนี่นะ สมพอบ่เห็นป่าใหญ่ เมื่อคืนนี่อ้ายว่าอ้ายจับแล้วปลาคอใหญ่คุณอยู่กระโหลงสีฟ้าคุณดูสิ
ก่อนกันเก็บกันมาเก็บกัน
เป็นจับไว้เทิงคุณปลาคอ
อาจจะเลียน้ำปลา
เราสภาพลูกเอาไปเลี้ยงน้ำกัน
โอ้ยมานี่ละย่อขาบ่ได้เลย
เก็บกันเก็บกัน
ตึ๊บ
แม่ตาที่ป้าเผาน้องใส่เขาเป็นเรื่องกับไพ่ ไอ้ ไอ้ให้กำลังใจ มาให้กำลังใจยายดำไว้ อ้าวไม่ถึงรถเลยอยู่นี่ อารมณ์พัดมือนั่นอะไรเอ้ย
เอาอันนั้นมาตักได้ป่าวะ
เออเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นนั่นนี่ไม่นอนนะเขาเอามาสองอันนะ เฮ้ยเอาให้น้องนะ
บอกเขาว่าเรื่องอันนี้
ตัวนั้นรับตัวนั้นรับรับรับ
จะต่ออะไรเอามาเอ้ลูกฮะ
ตัวนั้นแหละแล้วไปสาเอา
เดี๋ยวมันก็มีอยู่ล่ะ
โอ้ปลาดุกตัวบางใหญ่
มันเป็นเครื่องถังที่ว่าคอยเอาของ
อันนะ
ได้เราบ่เอิ้นกันแน่
กระดูกขลามมันจะมุดต้มเนี่ย
มาไหม
อันนี้ดุดเลยละไปละครึ่งหนึ่งดุดต้มได้ครึ่งหนึ่งนะ
บ่ม่วนแล้วนี่
เป็นไร
ปลาใหญ่เอาไปเบิดแล้วดิ
เดี๋ยวยังอยู่พวกเรา
อยู่กระถางพุ่น
ถ่ายเก็บเด้อถ่ายเก็บเป็นทองได้
โอ้ปะเปีย
ฮะ
ไปปล่อยแล้วเด้ตัวนึงนะ เออบ่ตายง่ายดอก
โอ้
เผาตัวนี้วะเผาเลยบ่ตัวนั้นน่ะ เผาเลยวะ เอาให้มันได้หันก่อนอย่าให้มันลงมาขี้ตม
โอ้ตัวนี้ปลาซิวอ้าวมันสัตว์ถิ่นเทิงตาย
ไปสิเรือขามละมัน
ก็ว่าเยอะสามไปนอนแล้ว
แมน
น้ำไปจูบน้องไอ้นุ้ย
เออปะพะแยงกันพุงนี่ เอานี่เด้ปลาซิวเอาเอา เอา ไปเอาไป
นั่นล่ะ
เดี๋ยวตัวนี้น่ะ ตาย เป็นๆแน่น่ะ
อย่าโยนอย่าโยน
เป็นก็เข้าใจ
เอา มันหาแต่ล่มนะนะ
ไผ่ล่ม
ด่าง
โอ้ยปลาคอตัวเดียวยัง <laughs> นี่เด้กระถางนะ ใส่
นี่
ในกระถางตัวนี้ว่าไปปล่อยขังอยู่เทิงนะ
หันก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย นี่อย่างก็สองโสนั่นน่ะ
ไล่หนู
เพิ่นบ่ขึ้นแนวประตูเพิ่น
อ่าหอยนี่นะ หอยเชอรี่หอยเชอรี่
ป้าหอยบัวหลายแต่หน่วยใหญ่เลย
อืม หอยหน่วยแต่ก็โอโป้เป้พุ่นน่ะ
หอยจูบหันป้าทุก
ปลาลดปลาลดปลาลด
ไม่ว่าเลยหอยจูบหัน
เอาของข่อยคือแหล่แท้
โอ้ กันตวงอย่างดี
อ้าว
เดี๋ยว
มีหยัง โอ้ยก็คิดว่ามีปลาดุก
ไม่ใส่
บอลเราขอนอคนนี้
อันนี้ถามอยู่ไหนหันยังตัวหนึ่งมันบ่หัน
อีเสขี้ตุ่ม
อันนี้มันหนองนอกมันว่าโอ้กระปูหนีบมือให้ก็เลยว่า
ห่วยคือว่า ว่ากันแล้วนั่นเนี่ย
เธอแล้วนี่มันหนีบเอ้ยดิ
อุ้ยตัวใหญ่แท้
แต่มาเบิ่ง
เด้มือหางมันเนี่ยมัน
ปลาดุกพันดิ
ใหญ่ยังได้อีพ่อหัวหาน้องวาน
อ๋อคือมีกระปูน้ำ
เดี๋ยวมัน สองโตตีนี่
เอาไปเลี้ยงก็ได้แล้วล่ะวะ
หลายตัวเดี๋ยวเอากระปูออกก่อน
กระปุกเอาใส่คู่ ป้ากระปุกตัวบังเงือ
ติดจักให้ดูตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ป้า
ปลาดุกพันหรือปลาดุกนะ
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกได้เสียงเสียงรถฟัง
ว้า
ไปดูเอาไปเลี้ยง
เถอะ
หลาน้อยคือมาจับเก่งแท้จับปลาดุก
ก็ได้นะหัวอาหารอีพ่อวะ เอาไปแล้ว
ยังอีกตัวหนึ่งเห็นบ่ นี่
ลงหนองเนาะ
แท้ๆ เอาไปไว้ก่อนไปไว้ก่อน เฮ้ยเสียกูกระลงใส่ให้
เอาพายพี่นะ
ป้าจะจับสองมือพุ่นว่ะ โอ้มีเก่งเกินไปแล้ว แต่ว่าขั้นบัตรอันบัตรมันปักนี่บอกออกกล้องนะ <laughs> ไปรี่ให้ก่อน <laughs> มีรู้มีปะ
ลงแถวนี้ดิ โอ้ยกระปู ตกใจเบิด
พอละ พอเอื้อน
ฮะ
ไปกวดน้ำ ไปกวดก่อนวะ
ไม่ใช่
น้องนอกอ่ะโอ้ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุก ลาปลาดุกละ
ลงวะ
เออ
เดี๋ยวกำลังมากำลังมา
มันรุ่นมาอยู่ในกระโหลงอยู่กับตีนรถนี่มันสิมีปะ ต้องมีแหละ
ว่าปลาดุกพันตัวนี้
บอบอพันน่ะดุย ว่าอย่างค่าเสียงรถบันยินเด้อตูเด้อ
จับขึ้นแล้วเห็นคน
มีป่าเพี้ยนะ มีวะป่าเพี้ยนะมีวะ มอดก่อน
เอาเพี้ยบอกไปปล่อยบอก
เอาไปเลยไหมจับโยนลงสาเลยนะล่ะ
พ่อไปปล่อย เอาเพี้ยไปปล่อยตา
ไปพูด ปล่อยก่อนแล้วสินะ ว่าบ่หลายแต่ก็หลายอยู่
บ่สำหรับปลาคอกับปลาดุกขันสิบ่ได้ม่วนอ่ะพี่ เอฟ ซี อ้ายกับพ่อเพิ่นเพิ่นจับตอนกลางคืนแล้วอยู่ขู่เดี๋ยวเขาไปถ่ายให้เบิ่ง
เพิ่น มันแห้งมันแห้งแต่ตอนขอนแจ้งแล้วเพิ่นละจับไว้ก่อน
แม่น
เพราะว่าเพิ่นนั่นตั้งจับบ่ถึกโมงปานใด มันแห้งแต่เดือกพุ่น
ถ้าปลาดุกหันไปจับไว้อยู่ในหัน
ก็อยากได้ปลาตอง
อยู่ในนี่
นี่เด็กปลาดุก
โอ้ปลาตอง
เออ
โอ้เช้านี้ใน
เออเอามอดก่อนบ่เออสิไปเก็บปลา
ใจ
เอาแนวใดก็เอาหมดก่อนขึ้นมา สิตายนี่ดิ คนเขาหน่อย
ผู้ไปเอามาเนาะสิจับเพิ่นว้าตัวบักใหญ่ ปลาดุกอยู่ไหนนี่
ปลาคอเอาไว้ในฮะเนี่ย ในตีนรถนี่นะละกระถางน้ำนี่
ให้จับไว้นะนี่
บ่เอาถังใส่ไว้
เอาถังจุ่มลงหันแกง
เออเออเออ
ดึงฝามันน่ะอัดแม่ มาเลย
เฮ้ยจังไหน
ย่อมาอีกติ
โอ้มีแต่ป่า โอ้ แล้วก็สวดเขาในในนี่จิเนาะ ป่าหยัง
ปลาดุกปลาคอ มีแต่ของแท้เลย
โอ้ โอ้ดีดออกเบิด มันเป็นอหย่างของมึง
ว่าบ่ม่วนอยู่ในคลิปอีกแล้ว
โอ้เขาขอโทษเพิ่นไปเฮ็ดตูดตูดได้บ่
โอ้อย่างน้อยเขาก็ได้ปลาดุกซีโตเข้าไปยังอยู่นี่กะยามัน นี่เด้เด้เด้ปลาดุกสิจับมือเดียวให้เบิ่งนี่นะ
โอ้จะเฮ็ดน้ำเลย โอ้อันนี้ปลาดุกคือกัน
อู้ปลาดุกคือกันอันนี้อู้ปลาดุกอันนี้ปลาคอ
อู้บ่แม่นปลาคอ
นี่ปลาคอไอ้ตัวปลาคอตัวนี้
ปลาคอ
ใหญ่ว่ะ
บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ว่ะ
พอดีจับ
บ่ใหญ่พอดีจับโอ้ เอาใส่เลยใส่เลยใส่เลย แต่ว่ามีปลาดุกมานี่มังกินนี่
มีแสงที่ปลาคอเอาคอกัน
นี่มันอันเต้นเข่าทงทางไหนจื้อบ่ตัวใหญ่เด้
บ่จื้อเอ้ยก็แนมบ่ทัน
โอ้ไอตูจับกล้องให้แน่
โอ้มือคอยคือมันแล่แท้
โมเป็นหยังจับซนนั่นนะ
เออโอเค
ดูที่บ้านมันจะเป็น
<laughs> ยืม
อ๋อมันมีตั้งว่าสามตัวคนใดปลาดุกนี่จ้ะ
เข้ามาคอแก
โอ้ยตูเซ็ตกล้องนะใส่เสื้อนี่ก็ได้
โอ้ย
หัว
มีความเมาหนึ่งว่าเราดึงเด้ออยู่ไหนตัดออกเด้อ
เออเออแมนเธอสิตัดอยู่
โอ้เฮาขอโทษ
มันบูลลี่กันเด้
บอกว่าพอแล้วพอแล้วเอาว่าปกตินี่แหละ
อืม
โอ้ยมันเป็นปลาดุกว่าซะได้ปลาตอง
บ่ปลาดุกปลาดุกค่อยเอาปลาตองออกก่อน
ตัดออกเด้อ มันดราม่าเด้ เดี๋ยวนี้
เอาไม่ยัง คิดว่าปลาดุกปลาตองไปเลย
อ้าวตัวเฮา
ทั้งสองสามตัว
เอาไปพอแล้วห้องรักษาคืน
ไอตัวบ่มีปลาดุกโอ้ยมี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 
คืนดีกว่า
มันมีตัวหนึ่งก่อน
ไปซาบอกคุณไปซาพุ่นพนักนะไป
โอ้มันไหลมาเองมันดิ
ไปซาพุ่น ซาพุ่นไปซาพุ่นเบิดละบ่นี่
อัดทำไมอัดทำไม
เดี๋ยวได้เพิ่นมากับว่าอยู่ดิ
เบิดคักเบิดแน่ละบ่
โอ้ยจังไหนวะ เนี่ยมันปากเยอะ
โอ้มึงกัดนี่นี่
ปลาดุกวะ
ปรากฏ
โอ้
ตามึงมันกระสักหัวลงเท่านั้น
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ถึงเหยียบแล้วฮะว่าน่ะ
เพื่อสู
ไอตัว
โอ้ใครจะมาอ่านหารเดี๋ยว
ปลาอีหยังนะสนาม
ปรากฏ
ปรากฏ
ตายเลย
ลงไปซื้อลือแค่นั้นว่า โอ้
พอแล้วบ่
เออพอ
เอ้ยจะ
โอ้นี่ได้ได้ปลาคออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาเลยปะ
เอ้ยจะบอกไปซิวเอาเออเอา
สนาม
โอ้
ทำไมทำไม
โอ้น้ำมัน
ป้ามันป้ามันป้ามัน
น้ำไหลคือวะ
กำลังสิไปซาพุ่นกำลังสิไปซาบุเดียว
บ่ได้มัน
บ่ได้ซับ
เอาปลาให้มันเป็นโซฟาเอกอยู่นี่
เอาให้เป็นตัวตึงซะ
เออไว้มันตุดตึงซะ
โอ้ยมัวขนาดเลยกล้อง
ไปปรับสัตว์เอาต่างหากได้ปะ
ชัดบ่ได้ขี้ตมบางบ่นั้นมันสิชัดจังได
มันสัตว์แต่ทำอิด มันนั่นมัวแต่ทำอิด
กล้องขี้ตมเต็มให้ไปปัดซับหลาน้อยงงเลยอะไรนี่
ปัดซับปรับซับที่บอก
ว้าวบ่ถึงละ
เอาปีน
ตัวตึง
ตัวตึงแห่งพระนคร
อ้าวอ้าวเอาน้ำไปให้ได้
ป้าสนามเก่งแท้
อืม
อืม แม่ก็มาบอก
แล้วแหละเดี๋ยวก็แล้วเขา
ผมมายื้อเอาไหม
มาสน้อยมาปลาขาว
อู้น่ะโซดามป่านี่นะเขาได้แต่อันนี้นะคักกันโอเค และนี่ก็จะเป็นปลาของเราที่ได้จากการดูดหนองอ่ะปลาธรรมชาติหนองใหญ่ที่ข้างหนองปลาเลี้ยง พี เอฟ ซี สำหรับปลาขะแยงปลาขาวปลา น้อยหั้นนะคันรวมกันก็สิได้ ส่ำกับหนองอันที่เราดูดสุดแล้วนี่แต่ว่าปลาดุกปลาค่อแม่นสู้บ่ได้เลย หนองแรกสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พี เอฟ ซี ขอบใจทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย